บัวทองฟาร์มร้านอาหารที่มีการตกแต่งหลากสไตล์ ตั้งแต่ซุ้มประตูหน้าร้านก็ออกแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ประดับไปด้วยสวนสวยๆ มีสะพาน กังหันน้ำ และจิตรกรรมฝาผนังไว้เป็นจุดถ่ายรูป เช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักการถ่ายรูป เมื่อเดินเข้ามาภายในร้านก็จะพบกับบรรยากาศกลางสวน ที่มีร่มหลากสีตั้งประดับเอาไว้ มีโต๊ะนั่งทานทั้งแบบธรรมดาและโต๊ะนั่งสไตล์ญี่ปุ่น ช่วยสร้างบรรยากาศการรับประทานอาหารให้คล้ายกับอยู่ที่ญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีน้ำตกจำลองและธารน้ำไหล ที่จะช่วยสร้างบรรยากาศให้ผู้ที่นั่งรับประทานรู้สึกผ่อนคลาย และยิ่งเป็นตอนกลางคืนก็จะยิ่งสวยงาม เพราะเขามีการประดับไฟเอาไว้ สร้างบรรยากาศทานอาหารยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี แนวคิดการตกแต่งร้านทั้งหมดนี้ ก็เป็นแนวคิดของคุณชรันบรรเจิดเชิดชู ผู้ประกอบการร้านอาหารบัวทองฟาร์ม ที่รักการท่องเที่ยว จึงได้แรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านมาจากสถานที่ต่างๆที่เคยไป
อย่างตรงสวนตรงนี้นะครับ เป็นโซนน้ำตก ซึ่งผมเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้ว สายน้ำพอลูกค้ามานั่งปุ๊บมันก็จะกลายเป็น feel ที่แบบว่ารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัด โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปไหนไกล มาแค่จังหวัดนนทบุรีแค่นี้เองครับ ส่วนโซนญี่ปุ่นก็จะเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งซึ่งแบบผุดคิดขึ้นมาว่าคุณไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะ คุณไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิที่ร้านเราก็ได้
นอกจากร้านนี้จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆแล้ว เรื่องของอาหารที่นี่ก็ไม่ธรรมดา เพราะเขามีเมนูให้เลือกหลากหลายสไตล์ตามที่ลูกค้าต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหารภาคกลาง อาหารอีสาน อาหารญี่ปุ่น และอาหารฝรั่งเศส เริ่มที่เมนูแรก ต้มยำกุ้งหม้อไฟ ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกตัวโต น้ำต้มยำรสชาติเปรี้ยว เผ็ด กลมกล่อมกำลังดี ถัดมาเป็นเมนูอาหารอีสานกับตำถาดไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นตำปูปลาร้าที่มีเครื่องเคียงหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ทอด ไข่ต้ม ไปจนถึงหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ มากันที่เมนูอาหารฝรั่งเศสกันบ้างครับ ก็จะเป็นสเต็ก ribeye ซอสพริกไทยดำ เสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดและเฟรนช์ฟราย หน้าตาน่ารับประทานมากๆ และปิดท้ายกันที่เมนูอาหารญี่ปุ่นอย่างแซลมอนซาชิมิ ปลาแซลมอนเกรดพรีเมียม เสิร์ฟมาพร้อมกับวาซาบิสดๆ เข้ากันมากๆเลยล่ะครับ คุณธรันบอกครับว่าที่เมนูอาหารหลากสไตล์แบบนี้ ก็เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้า สามารถเลือกทานอาหารกันได้อย่างหลากหลายนั่นเองครับ
อาหารที่นี่มีหลากหลายนะครับ มีทั้งซีฟู้ด มีทั้งอิตาเลียน มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งอีสานครับผม เมนูหลักๆก็คือถ้าจะ อร่อยจริงๆก็เป็นเมนูแนะนำเลยคือปลาเก๋าสองใจครับคือปลาเก๋าสองใจเราจะแยกเป็นสองฝั่งคือฝั่งหนึ่งเราจะราดซอสด้วยซอส XO อีกฝั่งหนึ่งเราจะผัดด้วยพริกไทยดำ ครับผม
อันนั้นก็คือเมนูแนะนำอย่างอาหารฝรั่งของที่ร้านมีเมนูอะไรยังไงน่าสนใจบ้างครับ
ใช่ครับ ก็จะมีอาหารฝรั่งก็จะมีพวก pork chop นะครับมีสเต็ก ribeye มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอน แล้วก็สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลครับเราไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการทานอาหารแบบไหนเพราะฉะนั้นเราทางร้านเราก็เลยแบบว่าจัดให้มันมีอาหารหลากหลายหน่อย ซึ่งให้ลูกค้าได้เลือกและตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีครับ
นอกจากเมนูอาหารที่หลากหลายแล้ว ทางร้านยังมีมุมเครื่องดื่มและของหวานไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกทานกันอีกด้วยครับ สำหรับร้านบัวทองฟาร์มแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โดยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่ม ใครที่อยากแวะมาทานอาหารอร่อยๆ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ก็แวะกันเข้ามาได้นะครับ